หน่วยปลอดภัยในยานพาหนะ โดยนางสาววิชุดาลาเย็น ประจำชั้นอนุบาลสองทับสอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองขุด
สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลสองทับสองห้องคุณครูดาที่น่ารักทุกคนนะคะ และสวัสดีผู้ปกครองทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูดาอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูดาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย ปลอดภัยในยานพาหนะนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กับคุณครูดาหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
เรามารู้จักยานพาหนะทางบกกันนะคะ ยานพาหนะทางบก คือยานพาหนะที่เคลื่อนที่บนท้องถนน หรือว่าบนบกค่ะ ต่อไปเราจะมารู้จักยานพาหนะบนบกกันเลยนะคะ คือจักรยาน จักรยานยนต์ หรือที่เราเรียกกันว่ามอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะ รถยนต์ รถตู้ รถบัส และรถไฟค่ะ ต่อไปเรามารู้จักยานพาหนะทางน้ำกันค่ะ ยานพาหนะทางน้ำคือ ยานพาหนะที่เคลื่อนที่ในแม่น้ำลำคลอง หรือทะเลค่ะ มีชื่อยานพาหนะทางน้ำดังนี้ คือ เรือใบ เรือพาย เรือยอชต์ และเรือดำน้ำค่ะ โดยเรือดำน้ำจะเดินทางใต้น้ำเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปเราก็มารู้จักยานพาหนะทางอากาศกันนะคะ ยานพาหนะทางอากาศจะเคลื่อนที่บนอากาศหรือท้องฟ้าของเรานั่นเองค่ะ เรามารู้จักชื่อยานพาหนะทางอากาศกันเลยนะคะ คือเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ บอลลูน และจรวดค่ะ เราก็รู้จักยานพาหนะของเราทั้งสามทางแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมารู้จักความปลอดภัยในยานพาหนะกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักไฟจราจรค่ะ สัญญาณไฟจราจรก็จะมีอยู่สามสีนะคะ สีแรกคือสีแดง สีเหลือง และสีเขียวค่ะ ซึ่งสีแดงนะคะ ก็หมายถึงให้รถหยุด ต่อไปสีเหลืองก็หมายถึงเตรียมตัวหยุด และสีเขียวก็หมายถึงให้รถผ่านไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ต้องรู้จักและสังเกตสัญญาณไฟจราจรให้ดีๆนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ต่อไปเราก็มารู้จักความปลอดภัยในการขับขี่ยานพาหนะกันนะคะ เมื่อเด็กๆจะขี่จักรยานก็ควรสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ แต่ถ้าหากเด็กๆต้องซ้อนท้ายจักรยานยนต์คุณพ่อคุณแม่ ก็ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และอย่าลืม จับให้แน่นๆด้วยนะคะ ถ้าหากเด็กๆนั่งรถยนต์ก็ไม่ควรส่งเสียงดังหรือเล่นกันค่ะ และไม่ยื่นมือ หัวหรือลำตัวออกนอกรถด้วยนะคะ และอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูความปลอดภัยในการใช้ถนนกันค่ะ เมื่อเด็กๆจะข้ามถนนก็ต้องข้ามตรงทางม้าลาย เด็กๆไม่ควรข้ามถนนคนเดียวนะคะ หรือก็ควรจับมือคุณพ่อคุณแม่ให้แน่นๆเวลาข้ามถนนด้วยค่ะ แต่ถ้าบริเวณนั้นมีสะพานลอย เด็กๆก็ควรเดินขึ้นสะพานลอยนะคะ ทางที่ดีเราไม่ควรเล่นบริเวณข้างถนนค่ะ เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย อ่า สนุกกันใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูดาได้แจกไปนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูดาก็ขอจบคลิปการสอนเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย